สวัสดีครับ ผมพิพัฒน์มณีรัตน์ประเสริฐนะครับ วันนี้เนี่ย ผมก็จะเจอปัญหานะครับเกี่ยวกับในเรื่องของในที่ของผมเนี่ยมันมีพวกกิ่งไม้นะครับ แล้วเราก็ตัดมากองสุมกันเป็นที่เยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วคั้นจะเผามันก็จะเจอปัญหาในการสร้างมลภาวะนะครับ แต่คั้นไม่เผาก็ปล่อยไว้มันก็จะใช้เวลาในการย่อยสลายนานนะครับทำยังไงล่ะครับในการแก้ปัญหานี้ผมก็ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อดูว่าจะมีวิธีการยังไงก็ไปพบนะครับเครื่องสับย่อยกิ่งไม้นะครับคือเครื่องย่อยกิ่งไม้ตัวนี้ มันมีหลายยี่ห้อนะครับ แล้วผมก็พูดได้เลยว่าทุกยี่ห้อดีหมดครับ แต่มันขึ้นอยู่กับการใช้งานของท่านนะครับซึ่งผมก็สรุปเป็นประเด็นต่างๆเนี่ยได้อยู่หกประเด็นนะครับหนึ่งคือท่านต้องดูว่าสภาพงานของท่านเนี่ยเป็นงานประเภทไหนมีกิ่งมากน้อยขนาดไหนพื้นที่ของท่านมีเยอะขนาดไหนนะครับสองใครคือผู้ใช้นะครับผู้หญิงหรือผู้ชายอันนี้มันมีผลต่อการทำงานนะครับ สามในเรื่องของแหล่งต้นกำลังนะครับว่าสถานที่ที่ท่านใช้เนี่ยมันใช้ไฟฟ้าได้ไหมหรือว่ามันต้องใช้เครื่องยนต์อย่างเดียวไม่มีไฟนะครับการเคลื่อนย้ายต่างๆนะครับมันต้องดูสอดคล้องกัน นะครับสี่ก็คือในเรื่องของการออกแบบนะครับว่าเขาออกแบบมาเป็นอย่างไรดีหรือไม่รูปทรงนะครับและการใช้งานเนี่ยจะสะดวกหรือไม่นะครับ ห้าเนี่ยสำคัญมากคือการบริการหลังการขายนะครับว่าเขามีตัวตนจริงไหมเพราะเราซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมซื้อผมก็ไม่รู้จักร้านค้าเช่นเดียวกันนะครับเราก็ต้องเช็คประวัติของร้านค้านั้นว่ามีความน่าเชื่อถือมีการบริการหลังการขายเป็นอย่างไรนะครับและสิ่งสุดท้ายท่านถึงจะไปดูเรื่องของราคาว่าเป็นยังไงเหมาะสมที่ท่านจะลงทุนไหมนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วถ้าท่านพิจารณาอย่างเดียวเบื้องต้นว่าไปเช็คในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยราคามันถูกตัดสินใจซื้อท่านก็จะต้องผิดหวังเพราะซื้อมาแล้ว มันทำงานไม่คุ้มกับสภาพงานของท่านนี่คือข้อคิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อผม search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยนะครับผมก็ไปพบกับบริษัทหนึ่งนะครับชื่ออมรอิเล็กทริกนะครับซึ่งอยู่ที่ชลบุรีนะครับจากการตรวจสอบเช็คโปรไฟล์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยผมดูแล้วเครื่องของเขามีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงตัดสินใจนะครับซื้อไซส์ S นะครับเพื่อเอามาใช้ นะครับซึ่งไซส์ S ก็มีสองประเภทให้เลือกอีกนะครับจะมีแบบ สับหยาบอย่างเดียวเป็น เอส หนึ่ง ถ้า เอส สอง ก็ทั้งสับหยาบและสับละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องตัดสินใจในการเลือกแล้วก็ในการทำงานเนี่ยผมก็จะมีส่วนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับมีต้นมะม่วงที่ปลูกเอาไว้แล้วก็สับกิ่งมะม่วงเราก็ต้องเอามันมาใช้ในหมู่บ้านนะครับนี่คือเหตุผลในการที่ผมตัดสินใจว่าผมซื้อ เอส สอง นะครับเอาเป็นชนิดมอเตอร์ไฟฟ้าครับเพราะผมไม่เอาเครื่องยนต์นะครับอันนี้คือสิ่งที่เบื้องต้นที่อยากจะบอกให้เพื่อนๆได้เข้าใจถึงการตัดสินใจซื้อเครื่องสับย่อยกิ่งไม้นั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้ทางบริษัทอมรอิเล็กทริกก็ได้เอาเครื่องมาส่งให้กับผมผมก็จะได้ทดลองใช้แล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับว่าเครื่องนี้เนี่ยมันดีอย่างไรนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจสั่งซื้อต่อไปนะครับ เอาติดตามมาชมได้เลยนะครับเมื่อผมได้ตัดสินใจซื้อนะครับเครื่อง เอส สอง นะครับแบบย่อยละเอียดกับย่อยหยาบนะครับในเครื่องเดียวกันทางบริษัทอมรอิเล็กทริกนะครับก็ได้ส่งเครื่องมาให้ผมพร้อมกับมีทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทเนี่ยมาถึงหน่วยงานของผมแล้วก็มีการสาธิตนะครับในการใช้งานและแนะนำการใช้และการบำรุงรักษาอย่างถูกวิธีนะครับอันนี้คือความประทับใจเบื้องต้นจากการที่ได้ซื้อกับทางบริษัทอมรอิเล็กทริกนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ใช้งานนะครับให้เพื่อนๆได้ดูว่า จากการที่ได้รับคำแนะนำแล้วเนี่ยเราใช้งานมันสะดวกมันง่ายอย่างไรนะครับจุดเด่นสำคัญนะครับก็คือการออกแบบที่สมดุลแล้วก็น้ำหนักนี่หกสิบกิโลเราจะสังเกตนะครับว่าการเคลื่อนย้ายเนี่ยในไปยังจุดต่างๆนะครับสามารถทำได้โดยสะดวกนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวเนี่ยครับคนเดียวสามารถทำงานได้เลยโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายเครื่องย่อยกิ่งไม้ของบริษัทอมรอิเล็กทริกนะครับที่เขาออกแบบมามีสองรุ่นด้วยกันคือจะมีรุ่นที่เรียกว่ารุ่น เอส หนึ่ง กับรุ่น เอส สอง ซึ่ง เอส หนึ่ง กับ เอส สอง นั้นต่างกันอย่างไรก็คือว่าถ้า เอส หนึ่ง นั้นจะมีแต่ย่อยสับหยาบอย่างเดียวแต่ถ้าเป็น เอส สอง นั้นจะมีการสับหยาบและก็สับละเอียดด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่า two in one นะครับมีสองอย่างในเครื่องเดียวแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในเครื่องนี้เนี่ยมันมีการติดตั้งต้นกำลังก็คือเครื่องยนต์หรือ มอเตอร์ไฟฟ้าให้เลือกซึ่งถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็ขนาด หกจุดห้า แรงม้าที่ติดตั้งที่ตัวต้นกำลังในการปั่นแต่ของผมนั้น เนื่องจากไฟฟ้ามันสะดวกสบายผมก็เลยเลือกแบบใช้มอเตอร์ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยก็ขนาดสามแรงม้านะครับแล้วก็มันเสียบปั๊บปั๊บมันใช้ได้เลยเราไม่ต้องไป ดูแลอะไรมากเรื่องของน้ำมันต้องมาเติมเรื่องการติดเครื่องที่มันมีความยุ่งยากอะไรต่างๆปัญหานั้นตัดไปแต่ข้อแตกต่างระหว่างเครื่องยนต์กับตัวมอเตอร์ก็คือว่าเครื่องยนต์นั้นมันสามารถเร่งรอบได้สำหรับมอเตอร์นั้นไม่สามารถเร่งรอบได้นะครับมันจะหมุนที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบเนี่ยก็จะหมุนแค่นี้เองนะครับ ดังนั้นนี่คือความแตกต่างครับแต่พูดถึงในส่วนตัวของผมผมเลือกมอเตอร์ครับเพื่อนๆได้ทราบในรายละเอียดเบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการย่อยกิ่งไม้เป็นการย่อยหยาบแล้วก็รวมทั้งย่อยละเอียดนะครับในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็น กิ่งของมะขามไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นพวกเถาวัลย์อะไรต่างๆเนี่ยที่ กองมาไว้เรียบร้อยเพื่อที่จะทำการย่อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเครื่องนี้มันทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับกองกิ่งไม้เถาวัลย์เนี่ยที่เราตัดแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ปัญหามันก็คือว่าปล่อยไว้มันก็ใช้เวลาเป็นปีกว่าจะย่อยสลายแล้วก็สูญเสียเปล่าแต่ถ้าเราทำการใช้เครื่องสับเนี่ย มาย่อยมันแล้วตัวนี้จะมีประโยชน์คือเราเอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยหมักได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงบอกเลยว่าเครื่องสับย่อยกิ่งไม้ตัวนี้มันมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับพี่น้องชาวสวนเนี่ยถ้าเราเจออย่างนี้นะครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับภายในพริบตานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาชมผมจะทำการย่อยสลายพวกกิ่งเถาวัลย์กิ่งไม้ต่างๆต้นกระถินอะไรต่างๆเหล่านี้ที่มันกองและเกะกะไปหมดนะครับเพื่อเอามันมาใช้ทำเป็นปุ๋ยคอกของเราได้นะครับอ้าวเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะครับแค่พริบตานี่หมดเลยนะครับอันนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราจะทำการตัดย่อยกิ่งไม้จำไว้เลยนะครับต้องสวมแว่นนิรภัยเพื่อป้องกันไม่ให้มันเศษกระเด็นเข้าตาของเรานะครับเอาละเมื่อเรามีความพร้อมเดี๋ยวเราก็จะมาเอากิ่งไม้ขึ้นมาทำการย่อย นะครับอุปกรณ์ที่จะใช้ร่วมในขณะที่ทำการย่อยเนี่ยก็คือมีท่อนไม้นะครับสำหรับที่จะแหย่ลงไปนะครับอย่าใช้มือแหย่นะครับอันตรายมากและมีมีดคอยสับนะครับในกรณีที่ กิ่งไม้ของมันเนี่ย มันเป็นรูปตัว วาย นะครับเป็นรูปตัว วาย อย่างเงี้ย เราต้องสับกิ่งนะครับเพื่อให้มันเป็นแนวตรงและป้อนเข้าไปเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันกว้าง มันกว้างกว่าปากนะครับมันไม่สามารถใส่เข้าไปได้อันนี้ก็คือข้อควรระวังนะครับ แล้วก็การปฏิบัติงานเนี่ยทุกครั้งเนี่ยต้องปฏิบัติด้วย ความมีสตินะครับอย่ายื่นมือ เกินเลยกว่าขอบป้อนเพราะถ้ามันมีโอกาสดูดเข้าไป รวมทั้งการใส่เสื้อผ้านะครับต้องมีความรัดกุมเสื้ออย่ามีชายอย่ามีอะไรที่มันจะดูดเข้าไปได้ง่ายนะครับอันนี้คือกฎ ของความปลอดภัยในขณะปฏิบัติงานนะครับ เอาละเมื่อเราทุกอย่างพร้อม เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเพราะว่าเราเลื่อน ตัวเครื่องเนี่ยมาใกล้กับชิ้นงานแล้วนะครับก็สะดวกสบายจับป้อนได้เลยนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อม ติดเครื่องครับ เราก็ทำการป้อนเลยครับ อันนี้ต้องใช้ไม้แหนครับ ต้นกล้วยนะครับเพื่อนๆ ต้นกล้วยครับใส่ลงไป ช่องระบายเนี่ยต้องอย่าให้อุดตัน ในกรณีที่เราสับต้นกล้วยเนี่ยคือเป็นพืชฉ่ำน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอช่องระบายเนี่ยมันจะเกิดการอุดตันได้ง่ายนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับต้องตรงนี้ต้องคอยดูด้วยสังเกตนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันอุดตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันอุดตันแล้วมันจะไปล็อกนะครับทำให้เครื่องไม่หมุนนะครับ นะครับอันนี้เห็นไหมครับ พวกกล้วย คือเป็นพืชฉ่ำน้ำเนี่ยมันจะอุดตันอย่างนี้ครับเราต้องคอยดูนะครับเมื่อเราเคลียร์ช่องทางออกแล้วนะครับเราก็เปิดเครื่อง ครับแล้วก็ป้อนใหม่ เห็นไหมครับ ถ้ามันอุดตันนะครับอันนี้ผมแนะนำเพื่อนๆอย่าใช้มือในขณะที่เครื่องกำลังหมุนนะครับเพราะอันตรายมากไอตัวลูกตีอ่ะมันอาจจะตีนิ้วของเราขาดได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดับเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ใช้มือนะครับดึงมันออกมานะครับในกรณีที่มันติดเข้าไปเยอะๆนะครับเนี่ยอันนี้คือกฎแห่งความปลอดภัยที่เพื่อนๆต้องระวังนะครับเพราะว่ามันจะมีผลอย่างยิ่งสำหรับการปั่นพวกพืชฉ่ำน้ำเป็นต้นว่าต้นกล้วยเมื่อเราเคลียร์ออกแล้วนะครับเราก็ดำเนินการต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นพืชฉ่ำน้ำเนี่ยมันจะอุดเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับตรงเนี้ยมันจะอุดรูนะครับเราต้องช่วยมันโอ้โหนี่เห็นไหมเป็นก้อนอย่างนี้เลยครับแน่นมากแล้วถ้ามันอุดเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์มอเตอร์ก็จะดับนะครับไม่สามารถหมุนต่อไปได้ครับเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้คือข้อควรระวังนะครับเพื่อสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะใช้ในเครื่องปั่นตัวนี้นะครับและที่สำคัญก็คือว่าพวกพืชฉ่ำน้ำโดยเฉพาะกล้วยเนี่ยมันจะมีพวกสารตัวหนึ่งเนี่ยที่จะไปเคลือบใบมีดแล้วทำให้ใบมีดเราเนี่ยไม่คมนะครับอันนี้พอเราใส่กล้วยเสร็จเราต้องตามด้วยพวกไม้เนื้อแข็งนะครับครับอย่างที่บอกไว้เป็นตัววายต้องตัดก่อนครับด้วยครับอันนี้คือกองเถาวัลย์นะครับซึ่งถ้าเวลาเราจะย่อยเนี่ยมันจะไม่ดูดเข้าไปเราต้องใช้ไม้คอยทุ้งนะครับอย่างนี้ครับที่สำคัญนะครับอย่าให้เถาวัลย์เกี่ยวเสื้อเรานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเถาวัลย์เนี่ยมันมีความเหนียวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่เข้าเครื่องนี้มันย่อยแป๊บเดียวชั่วพริบตาเนี่ยหมดเลยนะครับเอาละนี่ครับก็คือเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าการย่อยเถาวัลย์นั้นเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่เราใช้เครื่องนะครับบดประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเกลี้ยงเลยครับไม่มีแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ของเราก็สะอาดนะครับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ไม่รกหูรกตา การที่เราใส่ท่อนไม้เนี่ยครับขนาดเล็กลงไปเนี่ยมันจะเกิดการดิ้นครับ ครับ มันจะเกิดการดิ้นเพราะฉะนั้น เราต้องปิด ให้มันดิ้นอยู่ภายในนี้ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ท่อนไม้มันกระเด็นออกมาท่อนไม้ที่มันกระเด็นออกมาเนี่ยเราจะสังเกตมันจะเป็นลักษณะแหลมนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันถูกใบมีดเฉือนนะค่อยๆเฉือนไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปิดในขณะที่เราใส่ไปต้องปิดนะครับถ้าหากเราไม่ปิดปั๊บมันอาจจะกระเด็นเข้ามาที่ตัวเราได้แล้วก็ก่อให้เกิดอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนกับ แหลมเลยนะครับอันนี้มันเหลาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะต้องระวังในจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เราได้ย่อยแล้วนะครับในเครื่องย่อยของ S สอง นี่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ามันมี การย่อยหยาบสับหยาบแล้วก็สับละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำงานนี่นะครับส่วนที่มันพ่นออกมาตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการสับหยาบนะครับจำนวนมากแล้วในขณะเดียวกันมันก็จะมีส่วนหน้าตัวนี้ที่พ่นออกมาคือสับละเอียดนะครับอันนี้คือสับละเอียดซึ่งเราจะสังเกตว่าความหยาบกับความละเอียดเนี่ยสองชิ้นเนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างกันอย่างเด่นชัดแล้วก็ ถ้าหากว่าสับละเอียดเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปหมักแล้วก็จะย่อยสลายได้เร็วนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่เนี่ยไอ้ สับหยาบตัวนี้เนี่ยเมื่อเรา ย่อยออกมาแล้วเราก็เอากลับไปสับอีกทีนึงมันก็จะกลายเป็นสับละเอียดเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น S สอง รุ่นนี้นะครับจึงเป็นรุ่นที่ ทู in วัน มีสับหยาบและสับละเอียดนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ได้มีไว้ใช้นะครับอันนี้มีประโยชน์จริงๆนะครับจากการที่ผมได้ ทำงานแล้วก็พบแล้วนะครับว่าคุ้มค่าในการลงทุนนะครับหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ก็คอมเมนต์นะครับเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีข้อเสนอแนะอย่างไรผมยินดีนะครับที่จะตอบทุกปัญหานะครับ สำหรับ ข้อสงสัยที่หลายๆท่าน กำลังตัดสินใจที่จะเลือกของยี่ห้อไหนดีนะครับแล้วก็ทำงานเป็นอย่างไรนี่คือคำตอบครับของอมรอิเล็กทริก S สอง ตัวนี้ผมถือว่าสอบผ่านครับ เพื่อนๆครับผมได้รีวิวนะครับเครื่องย่อยกิ่งไม้นะครับของทางบริษัทอมรอิเล็กทริกซึ่งเป็นเครื่องที่ผมซื้อมาเป็นรุ่น S สอง นะครับซึ่งมันสามารถย่อยทั้งหยาบและละเอียดให้กับเพื่อนๆได้ชมแล้วนะครับสิ่งนี้นะครับเออคือเป็นข้อมูลที่ว่าเมื่อผมใช้แล้วผมมีความรู้สึกว่ามันสอดคล้องกับห้าประเด็นนะครับที่ผมได้พูดกันไปตั้งแต่เบื้องต้นก็คือหนึ่งเอ่องานของผมเนี่ยมันก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับสองเนี่ยผมเป็นผู้ใช้ก็สูงวัยหน่อยนะครับสามก็คือในเรื่องของแหล่งจ่ายไฟเราก็เลือกเป็นมอเตอร์นะครับสี่ก็คือการออกแบบในรูปทรงสวยงามมากแล้วก็มีการ balance สมดุลนะครับและห้าเนี่ยคือการบริการหลังการขายนะครับที่ครบวงจรจริงๆนะครับแล้วผมถึงมองดูว่าราคาที่เขาเสนอผมมาเนี่ยนะครับ สองหมื่นหกพัน นะครับเป็นราคาที่คุ้มนะครับเหมาะสมกับตัวเครื่องนะครับแล้วตัวเครื่องเนี่ยเราได้ดูแล้วว่าโอ้แข็งแรงมากและที่สำคัญมีอะไหล่ทุกชิ้นที่จะ สามารถสั่งซื้อได้กับทางบริษัทอมรอิเล็กทริกอันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับไม่ใช่ขายแล้วทิ้งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ช่วยกันแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับหากเพื่อนๆมี คำถามก็เขียนมาในคอมเมนต์ได้นะครับและก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปดีๆจากช่องของผมต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ